เบาเป็นเบา
ซ้ำ
บางทีผมไล่บ่หลาย
ครับสวัสดีครับผมเมื่อนี้ อีสาน เถื่อนไม่เองครับผม
ผมจะไล่ร้อยยี่สิบ
มาจวดบังไฟทอสี่หน
แปดเพียง มาแปดเพียงแปดเพียงมาแปดเพียงเอามาหลายนี่
ทีมงานกับมาหลายครับเมื่อนี้คุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจีพามาเมืองไอ้เพิ่นจุดบังไฟ มามาเวียมาเวียมาเวีย
เอาเวลาพร้อม
เวลาความครับเดี๋ยว
แต่ถ้าผมมีข้าวอะไร
เวลาออก
เดี๋ยวเบิ่งครับนี่เครื่องซัด
เอาพร้อม
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเวลาความเวลาความ
เอาจุด
อ่ะจุด
สาม
สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เวลา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สองวิครับ
มึงไฟไหมมึงหันนะ
อ่า
ฮะ
ปลอดภัยนะครับปลอดภัยลงไปเอาลงไปเอาลงไปเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยโหไทยไทยพี่น้องเนี่ย
ลงไปเอาลงไปเอา
ไทยพี่น้องเนี่ยไทยพี่น้องเนี่ย
มาก่อนจะเข้าไป
เอา
ยังยังเขาไปสัมผัสยังเขาไปสัมผัส
ปลอดภัยนะครับปลอดภัย
ทำไว้แล้วบางนึงบ่
มึงไฟเด็กบีมึงหันไหนยักบีสองบี
สองวิ
อ๋อ
อ่า นี่ผมได้เงินบ้างมาหันสองวิ
โอ้ยตายตายบ่ไหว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 
ถือนิ่งๆถือนิ่งๆถือนิ่งๆ อย่าอย่าได้อย่าได้
ไฟเบียด
เดี๋ยวนี้
ฮะ
สร้างไงเพิ่น
เบียด
กำลังได้เป็ดทิศต้านเป็ดมันต้องตักไม่ทวนไงขาดทุนเป็ดเลยนี่หูว่า
มันไม่เห็นว่าไอ้เบียดกลางนี่เหรอมั้งหัน
ขาดทุนเป็ดเลยหูว่า
เอาไปอยู่
มึงไฟไล่เป็ดข่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวตกเป๊ะ
สูงสุดเจ็ดสิบ
ถ่ายถ่ายนี่มังไฟตัวนี้ทอดเลยครับไป
ใส่ใส่หลายบ่
สี่หนครับผม
สีหนอ๋อ
โมแมน
จูดซ้ำไม่ตาย
เอา
เอเวน
ถ้าทำ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปได้ย่างนี่หน่อยฮะก็ติดที่สามแล้ววะ
มึงออกนอกมึงใส่ของหลายเนี่ย
เลขร้อย
เร
บอรถของ
สบาย
เรียกร้อยสบาย
รถที่ฟูที่ไฟ
ตามได้แล้วพี่น้อง
เออน่ะขี้มันก็จะใส่
ตามได้เลยครับ ตามได้ไรบ่ต้องยั่ง มาเองเมื่อเนี่ย
เอาดึงดึง
เทรนเนอร์มาเองครับเทรนเนอร์ใครสนใจอยาก
ต้องหยิบบ่
อยากฟิตกล้ามฟิตหยังกะ
ออกวะ
ฟิตกล้ามฟิตหยังกะมาติดต่อไอ้ายเพิ่นได้หันนี่อาหันไอ้ายเพิ่นน่ะเทรนเนอร์ครับผม ไปไปเพิ่นไปได้ไปไปพี่น้องพี่น้อง
มาอีกแล้ว
นิ่ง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 เออ
ไฟซิ่งเป็ดข่อย
อีก
โอ้
พอออกมา
ย
หอดบ่หูบ่มันบ่เห็นน้อยออกกลางมันไฟมันแรงขึ้นหัวก่อน
โอ้ย ตายครับ
ตัวเลี้ยงไปครับเนี่ย
คำทำอ่อย
ทำอ้อยครับ โอ้ยมึงหันเลย
เอา
เดี๋ยวจะสองร้อยวิเดียว
โยกมาโยกโยกไปพอมึงอะ
สองวิสองวิ โอ้ยอะไรบักหลายหนึ่งกูว่าเขาบักนี้กูบ่ได้เห็นนะมึงหันนะมึง
เอาไปอีกทีนึงพอ
บ่วงไฟมันออกกลางก็บ่ฮู้ว่ามันออกกลาง
พอพอโยกโยกโยกสามเจ้าพอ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 
ไว้เราจ่อไว้ให้
สูงสุดได้เลยเท่าไหร่
เอาเลยมานี่
ร้อยเศร้า
นี่นี่จุ่ม
ร้อยเศร้า
แต่แต่แต่ออก
อีไรอี
น้ำโยก
เก่ากูว่าเก่า
เสียงยังไงเสียงปงปงวะ
พอ เอาจุ่มที่นี่เอาเจดาดมานี่
เก่านั่นมีบ่เก่านั่น
จุ่มนี่เปียกเอ็กใส่เปียก
ที่นิ่งๆนี่เออย่างย่างที่นิ่งๆได้
เก่ามีบ่
สองเปียกใส่เปียกโยกไป
เออทางย่างไป
เก่ามีบ่
สู้บ้างย่างไปสู้บ้าง
ไปหนึ่งไปหนึ่งพอโอ้
ย่างไปสู้บ้างย่างไปสู้บ้าง
ออกกี่วะ
บ่ต้องเรียนน้ำ
ตายไปดิเฮงไดมัน
ปล่อยมันเป็นยังเป็นกัน
มันจะสิรูปดูดู
หนัง
เป็นเป็นเป็นหยัง
ทุบ
โอ้ย
เป็นการเพิ่นว่าเจ้าเพิ่นได้หลายกูมูอันตกเป๊ะลงนี่อีกที่นี่
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเอ้าเจ็ดแปดไปบ่ฟังจักบัง
ไอ้จะใส่น้ำไหลได้จ่อ
เจ็ดแปด
กระหลอกหน่อยมาว่าไฟบ่ผ่าน
แปดเพียง
เอาแปดเก้าแปดเก้า
มันถือน้ำหลายบ่ได้เด้รุ่นนี้
เที่ยงอีกแล้ว
งานที่สอง
ไม่เที่ยงบ่
งานที่สั่น
ไอ
ละ
แปดเก้าเอา
เล็กนี่แหละ
แปดเก้าไปกินกัน
ข่อยบ่ฮู้บ่เห็นน้อยออกกลาง
แปดสิบวิเก้าสิบบ่กินกัน
มันบ่เห็นน้อยออกกลางข่อยบ่ฮู้เนาะว่าไฟออก
ทำถอยเอาดีๆครับ
บอกออกไหม
เรียกต่อมึงกี่ทายมายังดูมากมายแต่กูจะ
เออ
วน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 ไปท้าย
หน้ากูแห้งก็ขาวอยู่นี่
ไปท้ายบังไฟเอายางเข่าบังไฟยางเข่าบังไฟยางเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายห้าคน
แห้ง กูแพ้เซเว่นวิเดียวเท่านั้นเด้
โอ้ยกูบ่เห็นหมองไฟผู้ใหญ่ขึ้นนี้จักบังดอก
บางข่อยยังสามสิบห้า
มาบาดได้ก็เห็นแต่ บับบับไปที่ตลอดนะลูก
เนี่ยสี่ห้าสิบกว่า
โอ้ยตาย
ห้าสิบหกสิบบ่
กระลอกน้อยมันอื่นไปแก้ตัวใหม่
จ๋าแม่จ๋าแต่เป็นพันไปแล้วนะ
ได้บ้างเดียวดิ
น่าเป็นคืนร้อยเลย
เงินเหรียญจะขาด
เนี่ยยังไม่ขาดแล้ว
ขาดไปลูกค้าอึงคาหางวะนี่สิ
จบเงินเหรียญจะขาด เอาแบ่งเขาไว้เงินเหรียญเอาออก
เฮ็ดหยัง
ไปไปรูปบังไฟขึ้นฐานมัน
เออ เกียร์เพิ่น
พาพายไปขึ้นฐาน
พี่พี่พี่ มือกล้องมือกล้อง
ก็นั่นนี่ก็ได้ขึ้นฐาน
มือกล้องพุ่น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 
ไปเก้าบาทเก้าบาทไป
ย่างเข้าไปใกล้ๆเลยทางบนเนี่ย
แยกเข้าไป
แป้งหลังเออ
เออ
แยกเข้าไปข้างหลัง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าได้อีกเก้าบาท
เออแยกเข้าไป แยกเข้าไปลึกๆ
เห็นปะเจ็ดเก้า
โอเค
ราคาซ้ำนั่นน่ะ
แยกเข้าไป
เจ็ดเก้าไป
จับเบิ้งมันโยกน้ำ
เก้า
เย้เพิ่นมารับอยู่นี่
แปดเก้าวะเจอเจอเจ้าบาท
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เออ ผมผมยิงใกล้ๆเห็นตอนขึ้นนั่ง
เห็นที่ถือตรงนี้นะ
แปดเก้าแล้วนี่
บนไปอุ้มบน
แปดเก้าแล้วนี่
ไม่ต้องมาตรวจฐาน
เจ็ดเก้าเด้ไม่กด
แปดเก้าแปดเก้า
เราเอากัน
เอาอีกก็ได้ปะครับออยกูมักแต่ครับออยนี่แหละเอามาเองมาเองกูได้จะได้
ไฟผ่านบังเดียวนึง
บ่ละพี่ละพี่พี่
ไฟวัดใต้ผ่านบังเดียวนี่บังควงบังนี่ก็ไม่หักค่ายอีกเลยพวกมาเล่นสิงฟังไอ้หัวนี่
พี่
อันนี้สี่หาซะเนี่ย
จุดแม่งนี้แหละ
แต่จุดยังดีไป
เดี๋ยวเนี่ยได้เด้อเดี๋ยวเนี่ยได้เด้อ
เอาเกียร์ให้ก่อนให้กลับไปเลย
แม่น
แน่นอนนั่งฐานลงไปเป็นโตนฐาน
เวลาเวลา
เอาสกิดถอยไหม
เวลาเวลาเวลา
นี่ปาเต้ไปปาเต้ไปนี่นี่
เออพร้อมเออเอาไว้ในกล้ารถนั่นไม่ล่างกันเถอะวะ
สามสองหนึ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือกล้องมือกล้องมือมือกล้องมือกล้องมือกล้องมือมือกล้อง
ดูดนมท่าเดียว
โอ้โห
มันไฟเบียดคาง
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสกันนี่มือกล้องมือกล้อง
นะนี่นะกี่เกียร์นะ
หามาออกเกา
มึงสนใจกล้อง
หนังเป็นหนัง
เที่ยง
นี่จะกินก็กิน
เอามันคือแตก
จากต้องเบียด
ไม่มีเจ้าเก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วหางไปทำมาใหม่นะ
ว่าได้ทำไม
ตายสองบัง
แตกได้ครับ แตกได้
ไปงานบ่ยอมบอก
พี่ครับพี่น้องพี่
เบ
พี่ให้หนังน้ำ
โอ้ยบ่ลง
แตกได้ครับมึงหันได้จักวิสองวิวะ
เบาเป็นเบาเลย
สองวิ
แตกสอง
โอเคคุณย่างคุณย่างไปสัมผัสไอ้ไปนะ
เอาว่าพี่ไทยแล้วกัน
อันนี้ป๋าท็อปครับเนี่ยทอสีหน
เดี๋ยวเดี๋ยวของไหนเขายีดป่ะ
หกหุน
หกหนบ่
อ้าว
หกหน
มา
ไม่ไม่
จูดว่าได้ครับ จูดว่าได้ครับเออไม่หักค่า
จุดบ่ได้ไม่ ไม่ไม่หักค่าอยู่นี่นี่โอ้
โอ้ยฟาดฟาเลย
ยังขี่ได้ก็มีที่สองแล้วนะเฮาเนาะ
เออเออเออเพราะว่า
ไอ้ไอ้แมนยูของเราเนี่ยที่สามเนี่ยความที่สองที่สาม
แมน แมน
ว่าถ้าเห็น
เขาว่า
ว่าไม่เห็นมุมกลางมัน
ได้เป็ดเคยโต
เพราะว่า
มึงบ่เห็นเลย
เพราะว่าอาทิตย์หน้าซิ่งป่าซะเพราะว่าเขาจะเดินขี้ไร่ปะเนี่ย
สิ่งเกยข่อยปะ
ว่า ถ้าถ้ามัน
เอาป่าเอาปลาคออยู่ตลาดมาซิ่งกัน
อยู่กลาง
สร้างอะไรวะนี่
เออแม่นมันเบียดไปข้าง
สร้างอะไรอยู่วะ
ผู้ล่าง
แม่น
เขาเขาว่างยาย
แม่นบ่สอดทอน
เอาหกแปดหกแปดนี่สิไล่ให้นี่ว่าสันมุ้ยผู้ไล่ด้วยนี่
ผมไปกำลังดีเลย พอดีได้ออกโอ้โหพอดีเลย
แตกสองบ้างละหกแปดไหม
เพียงเพียง
บอบอบอหกแปดหกแปด
นี่ว่างนี่ของเอ่อทำอีเทนเนอร์ครับผม
หกแปดหกแปดไป
ให้โยสายส
เอาเองมึงหันท้ายท่านมาตอนมันขึ้นนะ
แตก
เออ
ทัน
เออเยี่ยมเยี่ยม
โยกซูมไปพร้อมดิ
ว่า
อืม
มึงซุ่มยังไงซุ่มหน้าจอ
แมน
โอ้เยี่ยมเยี่ยมตอนจวดตอนจวดไปไปไกลๆนี่นะ
หกแปด
ครับ
หกแปดหกแปด
ไม่ผิดเท้าผิดดิ
ผมมาไกลๆผมมาไกล
ว้ายเพียงเลยล่ะ
ยังไม่ได้หรอ
ๆเห็นหน้าไอ้น้ำเห็นหน้าไอ้น้ำ
แปดเพียงแปดเพียงแปดเพียง
หกแปดหกแปดหกแปด
ราคายังไม่ทันนิ่งครับตอนนี้หกเพียงกับแปดเพียง
ป้องเดี๋ยวแตกซี่บ้างเลย
การเล่นบ่ขึ้นมันก็เข้าเท่านั้นแหละของไฟ
แตกสี่บังอันตราย
เอาหกแปดหกแปดหกแปด
เตียนยังยังอยู่
หกแปด
บ่เถียยังได้ดีเลยว่ะ
เอาหกแปดเลยนึง
ไปขาวๆนะ
โอ้ยเป็นไม่ยิงนกแล้วตัวแกหกแปดไปเดียวกันบ่
แมนมันแมนบ่เลย
รถตะแกรถตะแก
นี่นี่โอเคไหน
ไอ้พี่โก้ซี่ประตูนั่นไม่ยิงนก
เออ เออ
ยิงก็ยังตอนอยู่
ราคาราคา
แม่นมาโดนไกลไกลปานนี้
หกแปด
เอ้ยเขามีทางออกมาเนี่ย
หกแปดเอาหกแปดได้นี่
มีมีมี
บ่
มันอยู่สอดคล้องเลย
โอ้ยพี่โตตกแกเพิ่น
โอ้ยพี่โก้สีขาวหนึ่งหนึ่งสี่บักสันยานนึกรู้เนี่ยบ่
หกแปดหกแปดนี่ด้วยนึงนี่
โอเค โอเค
บ่ถือไปเฮาเด้อ
รถเถาแกนมายิงหนู
เฮ้ยมึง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 บังไฟผลมึงมึงอย่างคนอยู่เลย
อิหยังงี้ตัวไฟมันเกิดแตก
เบียด เบียดยอด มันบ่มีหูอยู่กลางมันได้เห็นว่าน่ะ มันบ่มีหูอยู่กลางมันน่ะหูอยู่กลางมันบ่มี
อีกบังหนึงเวงไหนมาบัง
ยังเบิ่งดอก
เอาอะไร
แล้วน้องทำ
มือสัตว์
นี่ครับมือมือมือยังวะเนี่ย
มือสับ
มือสอบครับราคาเท่าไหร่
เพียง
เวลาพร้อม
แปดเพียงมาสั่น
เพียง
ฮะแปดแปด
เพียงห้องอีกห้องอีกเด้
กะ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 
เจ็ดเพียงเจ็ดเพียง
เจ็ดเพียงบ่มี
โอเคครับ
แปด
เออเอาเอาเอามุมนี่แหละมุมนี่สวยพอดี
เส้นแดงเขาอีเบิด
สามร้อยสามร้อย
อร่อยนึง
เออ
แปดเพียง
จุดไปอยู่
ย่านคลองควม
อีพ่ออีพ่ออีพ่อแปดเพียง เอาอยู่นี่
พอแล้ว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
คันอัน
เดี๋ยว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 
คันอันเพียงยี่สิบเอามาอีก
มันแดด
ถอย
ไป
สามสองหนึ่งไปเห็นยังเห็นอยู่ว่ะ
เจอกับไฟหลงเหล็กนะครับ
สู้กันไปสู้กันไปสู้กันไป
ไปไปเบาสู่ลูกเออไป
สู้กันไปสู้กันไปสู้กันไป เอาเห็นเห็นอยู่ป่ะเห็นอยู่ป่ะสู้บอกสู้บอกสู้บอก
การเข่าห่าง
เท่าไหร่อยู่เนี่ย
เอาอะไรยังไงลูกเอาหัวเสียบ่ดิหัวหรือหาง
กดอยู่
น่ะมันออกโอ้
โอ้
ได้ได้กดบ่นั่นได้กดบ่นั่น
กดอยู่ว่ะมีไผได้จับเวลาวะ
บ่แล้วโอ้ยนั่นมันได้สิบสองวิเลย
ปึ้มเวลา
ลงไปเวลาไม่ได้กด
ลงแล้ว
มันกดอยู่บ่ผ่านหรอก
ยอดบ่ได้
พอได้กระซังเวลาไม่จับ
ยอดบ่ได้ลงไปแล้วขึ้นยอดขอโทษ
เอาเอาไทยสีหนาคนนะไทยสีหนาคนสู้บอกไทยสีหนาคนสู้บอกไทยสีหนาคน
บ่แล้วมันกดอยู่มันมันไปหลอก
กดกดยาวไม่หยุดว่ะ
เออ
เนี่ย
กดแล้วไม่หยุดจึกจึกสีด้วยไหม
เฮ็ดจังไรวัน
เจ้าเจ้าเบา
แม่มันคืออึ้งไข่เฮ็ดจังไรวัน
อึ้งใครบ่ถึงเขาดอกเลือกจึกบอกเช่
เอ้ย
พุ่นเขาไปงัด
เมื่อหันน่ะเริ่มจับเวลาครับผมเดี๋ยวกะคลิปสุดท้ายแล้ว
กดยังไงมัน
คลิปสุดท้ายแล้วครับ ฝากติดตามกดคอมเมนต์อีสาน เถื่อนนี้นะครับผมไอ้ดีฝากฝากช่องนะมีช่องอยู่ป่ะ
บอ
ที่สอง
สองบอเอาโอเคครับ
สองบอ
อ่าครับโอเคครับอ่ามือกล้องมือกล้อง
เอาที่สามนะ
ฝากติดตามมา
บอครับ
มีสองทางวะ
บอครับ
บอมี่ครับ นี่ครับไอเทนเนอร์ครับ
มันกดมัน
ครับผมสวัสดีครับ
สู้ ไหนบุนี่
ที่สองจังหวัด.